อ่าครับมาขึ้นเปเรือไม้ไผ่ครับ ดู ทำทุกอย่างเลยครับ เกษตร รถไถแมคโคร ไผ่ลวกครับ โอ้ดูดิครับ แฮ่ <laughs> อ่าช่วยกันยกครับ โอ้สูงครับผมใหญ่เลย อ่าอึบอ้าวชีวิตมีขึ้นมีลงครับ เดี๋ยวก็ลงอีกแล้วครับเนี่ยอ้าวตัวอะไรเนี่ย ตัวอบอบ ไม่เอาไปด้วยนะเชียงใหม่เนาะ อ่าลงก่อนลูก ปึ๊บ อุ้ย <laughs> อ่าครับผม อะไรครับ ยื้อยะ อึบ นี่ครับผม ขึ้นไปเรือเนาะแต่ละเที่ยวครับ เยอะอยู่ครับผม นี่นะครับทำเกษตร เวบโอ้คน คนคนไผ่สีสุกครับ อย่างสวยเลยทำเฟอร์นิเจอร์ต่อครับ โอเคนะครับผมการทำทำเปเรือนะครับ